วันนี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับนายมงคลกิตติ์ นะนะหรือเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
ข้อหาก็คือความผิดต่อเสรีภาพนะฮะ แล้วก็ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวนะฮะสองสองสองข้อหา
ค่ะ
สองกรรมนะครับอืม
ค่ะ จากปัญหากรณีเรื่องของคลิปเสียง
ครับเมื่อคืนนี้สองทุ่มเศษๆก็โทรเข้ามือถือผมแล้วข่มขู่
ค่ะ
นะทำนองว่าจะส่งคนมากระทืบ ใช้วิธีการแบบนักการเมืองยุคพลเอกประยุทธ์นะนะก็คือว่านะก็คืออะไรฮะ ก็ถ้าเห็นต่างก็ส่งคนกระทืบใช้วิธีการนอกระบบกฎหมายผมไม่ชอบ ส่งไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วไม่ต้องกลับมานะครับให้ให้หยุดหุบปากครับ หยุดวิพากษ์วิจารณ์นะครับนี่คือสิ่งที่เขา ข่มขู่ผมนะครับนะ
จะมาแจ้งความข้อหาอะไรยังไงและเตรียมหลักฐานอะไรมาบ้างครับพี่
ฮะ ก็วันนี้ก็ทำการถอดคำพูดมาแล้วก็เอาซีดีนะ คำให้คำข่มขู่นะของนายมงคลกิตติ์มาส่งให้พนักงานสอบสวน นะครับแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งก็ไปข่มขู่ที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐ เหมือนกันนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐโทรไปถามก็ยอมรับว่าเสียงตัวเองขู่จริง และยังข่มขู่ทนายสิทธาทนายรณรงค์ทนายรัชพล นะครับก็ให้หุบปากหยุดพูดถ้าพูดต่อไปก็นะจะโดนกำจัด นะทิ้งก็หมายถึงก็ฆ่าทิ้ง นะคนแบบนี้ก็ไม่สมควรเป็นสส สมัยหน้าก็ฝากพรรคไทยศรีวิไลย์ด้วยนะพี่น้องประชาชนนะถ้าเห็นต่างอาจจะส่งคนไปกระทืบหรือเปล่ายังไงสมัยหน้าช่วยเลือกพรรคไทยศรีวิไลย์ด้วย
อาจารย์ครับสิ่งที่เขาพูดว่าถ้าเกิดว่าจะไปแจ้งความจะไปแจ้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะไม่กลับมาเนี่ย
นะครับ ครับ
มันเหมือนกับว่าให้เรา จะจะจะทำร้ายถึงแก่ร่างชีวิตร่างกายไหมฮะ
ครับคำนี้มันก็หมายถึงว่าเขาจะไปดำเนินคดีที่นั่นแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะฆ่าเราตายเพราะเราจะไม่ได้กลับมาแล้ว นะครับ มัน
พออาจารย์
มันลักษณะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสสแบบมาเฟียเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับจะกลับมาข่มขู่ประชาชนนะครับผมต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อาจารย์
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวก็จะไปไปยื่นประธานชวนก็สอบจริยธรรมส่งศาลรัฐธรรมนูญยื่นปปชนะครับ เรื่องผิดจริยธรรมร้ายแรงสามที่ครับ
เรามองไหมว่าขนาดเราเป็นคนที่อยู่ในข่าวยังมีการข่มขู่ขนาดถ้าเกิดเป็นประชาชนธรรมดาเขาจะใช้สิทธิ์ความเป็นสสในการไปข่มขู่คนอื่นๆบ้างไหมฮะอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิครับมันสมควรจะเป็นสส ต่อไปหรือไม่ พรรคนี้ควรจะโดนยุบหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่คือตอนนี้มันก็มี ทนายความผู้หญิงก็โดนข่มขู่ก็ติดต่อมาแล้วอีกคนหนึ่งมีคลิปเสียงมีอะไรเรียบร้อย ก็จะมาร่วมด้วยนะใครที่โดน นายมงคลกิตติ์ข่มขู่หรืออะไรต่างๆก็มาที่ผมนะ นะครับนะ
เขาบอกว่าให้อาจารย์เนี่ยเลิกยุ่งเลิกพูดถึงแม่แตงโมข่มขู่แม่แตงโม
ครับ
อาจารย์จะทำต่อไหมฮะอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็วันวันนี้หยุดก่อนเนี่ยเดี๋ยวมาแจ้งความก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับการแสดงความคิดเห็นหรือการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวคดีความต่างๆนะข่าวเนี่ยสามารถทำได้เป็นเสรีภาพนะผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ ตอนสมัยนายมงคลกิตติ์ยังไม่ได้เข้ามาในคดีแตงโมก็เห็นวิพากษ์วิจารณ์คดีแตงโมมาตั้งนานตอนตอนนี้ผมเป็นทนาย แล้วตอนนี้พอเอ่อกลุ่มของนายมงคลกิตติ์มารับเป็นที่ปรึกษากฎหมายจะไปห้ามคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้นายมงคลกิตติ์ก็วิพากษ์วิจารณ์ผม วิจารณ์มาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเป็น ที่ปรึกษาได้ไม่ไม่กี่วันไม่ถึงเจ็ดวัน แบบที่ทนายสิทธาโพสต์นะเหมือนกันนะครับ
เขาให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ว่าที่เขาโทรศัพท์ไปหาเขามีการล้อเล่นหยอกล้อกัน
ครับโอ้ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
นะเอ่อ
หยอก
ลักษณะคำพูดไม่ใช่ล้อเล่นจริงจังครับ
เออ
นะครับเป็นลักษณะจริงจังแล้วเขาอีกอย่างหนึ่งเขายังมีการไลฟ์สดด้วยนะอ่าเห็นไหมหน้าตาขึงขัง นะประกาศเตือนครั้งสุดท้ายนะถ้าไม่หยุดผมจะใช้วิธีการทางการเมือง
นอกกฎหมาย
แสดงให้เห็นว่านักการเมืองในยุคพลเอกประยุทธ์นี่ทำไมมันป่าเถื่อนขนาดนี้
อาจารย์
นะครับ
อาจารย์กลัวไหม
อยาก นะ
ที่ที่เขาขู่มา
ตอนก็พูดเนี่ยผมกลัวครับ นะตอนก็กลัวตอนนี้หายกลัวแล้ว
เห็นที่ว่าทางครอบครัวแล้วก็หวาดกลัวกับกรณีนี้ด้วย
คือครอบครัวผมก็ผวาแล้วก็อย่างหมาผมตกใจเลยบอกว่าทำไมต้องทำกับพ่อเราแบบนี้ นะครับ นะเออเป็นหมายังมีเกียรติกว่าเป็นสสหรือไม่นะหมาผมถามอ่ะ
ที่สอบถามนิดหนึ่งครับความเป็นไปได้นะณจากตอนนี้จากคดีนี้มันจะส่งผลต่ออนาคตทางการเมืองเขาไหมเพราะว่ามันมีสสหลายคนที่มีความผิดทางด้านจริยธรรมอื่นๆมาด้วย
ครับ ครับ คือคือยังไงไงเขาคงไม่ได้เป็นสสแล้วนะนับวันนี้นะคือวันที่ผมเริ่มกระบวนการเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นสส
แล้วก็มีโดน
อีกต่อไปผมจะเอาให้ถึงที่สุดให้หลุดจากความเป็นสสนะครับนะคนกลางๆทำตัวเป็นมาเฟียแบบนี้ไม่ควรจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ขอโทษก็ไม่ยอม
นะครับไม่ยอมคือเอาหลุดจากสสไป
อาจารย์อาจารย์คิดว่าตอนที่เขาโทรมาเป็นการพูดคุยหยอกล้อตามที่เขาอ้างจริงแบบเหมือนคนโทรคุยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันหยอกล้อจริงไหมในความรู้สึกเราตอนนั้น
นะครับ มันมันไม่ใช่หยอกล้อมันจะเอาเป็นเอาตายจะกระทืบจริงๆนะหน้าตาเขาขึงขังดูหน้าเขาสินะหน้าเหมือนคนแบบผีสิงอ่ะ
เขาอ้างว่าเขาสนิท
นะไม่รู้ว่าไปทำคดีแตงโมเยอะหรือเปล่าวิญญงวิญญาณอะไรเข้าสิงหรือเปล่าไม่รู้
อาจารย์เขาว่าเขาอ้างสนิท
ขนาดอาชญะก็ปวดท้องกระทันหันเลยเนี่ยผมดูแล้วคณะนี้ยังไงเนี่ย นะแต่ละคนเข้าโรงพยาบาล อะไรอะไรจะอีกคนก็ต้องมาโรงพักเนี่ยนะ
อาจารย์ครับพี่เต้เขาบอกเขาสนิทกับอาจารย์มากก็เลยเป็นการพูดล้อเล่นอันนี้จริงไหมสนิทเรื่องสนิทกันจริงไหมครับ
ไม่จริงหรอกถ้าสนิทกันจริงก็พูดอย่างนี้ได้ไงล่ะผมอายุจะหกสิบ นะไอ้เต้อายุเท่าไหร่สี่สิบกว่า นะครับแล้วผมรายงานให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบแล้ว ยังไงไงเนี่ยนะเขาคงไม่ปล่อยให้มากระทืบผมหรอกนะ
ตอนเขาโทรมาเขาบอกว่าเขาเป็นนักการเมืองเขาใช้วิธีนักการเมืองอาจารย์คิดว่าเขาหลงระเริงในอำนาจสสอย่างนี้ไหม
คือ มันเหมือนคนที่บ้าอำนาจอำนาจบาดใหญ่นะเขาคิดว่าเขาใหญ่เหลือเกิน นะอยากจะข่มขู่อะไรใครก็ได้ นะ นะครับแล้วเขาก็ยอมรับเป็นเสียงเขาเขายอมรับว่าขู่จริง นะ ผมก็อ้างผู้สื่อข่าวไทยรัฐมาเป็นพยานสองคน นะนะครับนะที่คุยกับเขา
แล้วกรณีที่เขาเอ่อบอกว่าเขาไม่พอใจกับการที่คนไปว่าเขาว่าเป็นคณะตลกอะค่ะ
ครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่พอใจปุ๊บเนี่ยนะเขาก็ไปใช้สิทธิทางศาลเนี่ย จะใช้วิธีการส่งคนมากระทืบส่งผมไปชายแดนภาคใต้ กำจัดทิ้งโดยการยิงทิ้งได้ยังไงล่ะ เออเขาเป็นสสนะเขาไม่ใช่โจร นะครับอย่าลืมนะพรรคไทยศรีวิไลย์สมัยหน้าช่วยเลือกด้วยนะครับแต่แต่ต้องเห็นไปทางเดียวกับเขานะ ถ้าเห็นต่างก็ส่งคนไปกระทืบหรือเปล่า
อาจารย์เขาบอกว่าการเอาอัดคลิปเสียงอาจารย์มันมันเป็นหลักฐานที่มันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย
ทางคดีไม่ได้เขา
ครับ
อธิบาย
ไม่ยอมให้แจ้งความ
อธิบายเรื่องนี้หน่อยมันมันมัน
คือสสเต้เนี่ยเขาไม่ได้จบกฎหมายไงเพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจอะไรคลาดเคลื่อนเป็นห่วงแม่น้องแตงโมพยายามปรึกษาคนที่จบกฎหมายจริงๆ นะครับดีกว่าฮะ นะถ้าแน่จริงแจ๋วจริงไปแจ้งความจับผมเลยแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งความสวนเลยนะครับนะ
อาจารย์ครับเห็นทางทางสสบอกว่าเขาจะดำเนินคดีอาจารย์เรื่องมาตรา ยี่สิบสี่ พรบโทรเลขตรงนี้มันมันเข้าข่ายยังไงพรบโทรเลข
พรบอะไร ให้รีบไปอย่าดีแต่พูดนะครับอย่าดีแต่พูดขนาดข่มขู่ผมจริงๆยังไม่กล้ายอมรับเลยบอกพูดเล่นอ่ะ คนแบบนี้เขาเรียกว่าสสกระจอกใช่หรือไม่ เออนะ
อาจารย์ยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างสสเต้กับอาจารย์หน่อยครับว่าเป็นยังไงทั้งก่อนหน้านี้และหลัง
ก็รักกันดีนะรักกันดีแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมาข่มขู่เราถึงขนาดจะส่งคนมากระทืบจะส่งเราไปสามจังหวัดจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับอืม
อาจารย์อยากฝากอะไรไปถึงสสศูนย์เจ็ดบ้างครับในวันนี้
ก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้เซ็นใบลาออกจากการเป็นสสเพราะพฤติกรรมคุณเยี่ยงกว่ามาเฟีย นะอำนาจเถื่อนนะข่มขู่ได้ จะกำจัดผมกำจัดทนายตั้มทนายรณรงค์ทนายอะไรรัชพล คุณนี่มันใหญ่จริงๆนะ เออใหญ่จริงๆคุณเนี่ยนะ อืม
วันนี้เห็นบอกว่าช่วงบ่ายทางด้านของทนายรณรงค์ก็จะไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดเรื่องกรณีนี้เหมือนกัน
โอ้ดีครับ
แล้วจากนี้จะมีคนอื่นๆอีกสามสี่
ก็ทนายตั้มก็แจ้งครับ
ค่ะ
นะครับนะทนายรัชพลก็น่าจะแจ้งครับ
ค่ะ
คนแบบนี้ปล่อยให้เป็นสสได้ไงนะ นะเป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติแต่กลับมาข่มขู่ประชาชนขนาดผมเป็นทนายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ยังจะโดนข่มขู่จะส่งคนไปกระทืบอ่ะแล้วพี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิก พรรคไทยศรีวิไลย์แล้วถ้าเกิดเห็นต่างเขาอะเขาไม่ตบบ้องหูเลยหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นห่วงนะครับว่า เขาเป็นคนที่เป็นเผด็จการหรือเป็นอะไร ท่านประธานชวนฟังอยู่นะครับแบบนี้ผิดจริยธรรมไหม นะครับ
อาจารย์ที่ที่เขาออกมาปกป้องบังแจ็คนะฮะ
คุณเดชาคะ
ครับ
มันมันสามารถกระทำได้ไหมเพราะว่าที่เขาบอกว่าเป็นคนที่ค้นหาพยานหลักฐานใหม่ให้กับแม่แตงโม
อันนี้มันก็ผมไม่เห็นด้วยนะเพราะบางแจ็คเนี่ยดูประวัติแล้วมันก็ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่นะและอย่างพยานหลักฐานถ้ามีอยู่จริงเนี่ย ทำไมส่งจากประเทศไทยไปอเมริกาไปทำอะไรนะครับถ้าส่งไปที่ เอฟ บี ไอ นะหรือ ซี ไอ เอ ก็ไปอย่างนี่ส่งไปให้บางแจ็ค นะเท่าที่จำทราบเขาก็ไปเค้นเข้าคนขับรถ Uber นะยิ่งมันมันชวนสงสัยไปหมดนะ นะครับ
ราวดูเดือดมากกับกรณีคลิปเสียงที่คุณเดชาเขาบอกว่าพี่เต้ไปข่มขู่ ค่ะอยากให้ชี้แจงเรื่องนี้
อ๋อโดยโดยปกติโดยปกติเราก็คุยกันอยู่แล้วฮะตลอดตลอดมาเราคุยกันรู้จักกันมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ก็หยอกหยอกย้อกันไปหลอกกันไปหลอกกันมาเพราะว่าพี่เดชก็เคยขู่ผมเยอะแยะ อืม
มองว่าสิ่งที่พูดเมื่อพูดไปนั่นคือเป็นการหยอกล้อ
หยอกล้อแล้วก็พูดในเรื่องรายละเอียดด้วยเพราะว่ามันตอนนี้เรามารับผิดชอบคือพรรคไทยศรีวิไลย์เนี่ย มารับผิดชอบคดีนี้แล้ว
อืม
แล้วเราก็รู้จักทนายความทุกคนที่เป็นพวกกันหมดใช่ป่ะ แต่บางทีเนี่ยการออกความเห็น ที่ไปในเชิงข่มขู่โจทก์อย่างเงี้ยแล้วคุณแม่เขาก็อายุพอสมควรแล้ว แล้วก็ไปไปพูดในสิ่งที่มันไม่สมควรพูดอ่ะแล้วมันจะกระทบกับคดีเพราะว่าตามมารยาททนายความก็ห้ามออกความเห็นนะถ้าเป็นที่ปรึกษาเนี่ยออกความเห็นได้แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับคดีเนี่ยต้องออกความคิดเห็นทางเชิงวิชาการเป็นกลางๆ
ค่ะ
อ่าทั้งสองฝ่ายได้ที่ไม่กระทบเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดมารยาททนายความแต่ถ้าเป็นทนายความที่ปรึกษาในคดีเนี่ย อธิบายได้คือประเด็นคือตอนนี้คุณแม่เขามาร้องเรียนพรรค
อย่างเงี้ย อืม
พรรคดูแลคดีนี้เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
ให้ความรู้เชิงวิชาการได้
อืม
แต่อย่ามา พาดพิงหรือทำให้อะไรให้เกิดความเสียหายในการทำคดีในอนาคตเพราะว่าคดีนี้มันต้องประมาณ สองถึงสาม ปีด้วยกัน
อืม
ในเมื่อ คือผมจำเป็นที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่ปกป้องทีมงานทั้งหมด
อืม
แล้วก็ปกป้องคุณแม่ด้วย
อืม
แล้วอย่างอย่างเช่นเรื่องอะไรไร้สาระเรื่องค่าคงค่าข้าวอย่างเงี้ย ก็ไม่สมควรเพราะว่าวันนั้นผมไปเก็บกระดูกน้องแตงโมผมเป็นคนจ่ายเอง